สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่อง Lucky Game ก็มีเว็บมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้ทดลองเล่นฟรีนะครับผมแล้วยังสามารถ ถอนเงินได้จริงด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจจะเล่นนะครับไม่มีลิงก์ให้นะครับผมแต่ว่าจะมี ไลน์ นะครับให้เพื่อนๆไปติดต่อขอรหัสเพื่อที่จะเข้าระบบจากเขานะครับผมก็ตอนนี้เขาเปิดให้ทดลองเล่นฟรีอยู่เนาะใครสนใจจะเล่นนะครับก็ไปดูได้ที่ตาม ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ของแอดมินนะครับที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับก็มีหลายไลน์เลยเหมือนกันนะครับก็ติดต่อสะดวกติดต่อชนไหนก็ไปแอดไลน์เขานะครับก็ก็ขอรหัสทดลองขอรหัสบัญชีทดลองนะครับถามว่ารหัสบัญชีทดลองเนี่ยทำแล้วได้อะไรนะครับ สามารถทำแล้วถอนเงินได้จริงนะครับก็ใครที่กำลังสนใจจะเล่นผมแนะนำให้ดูคลิปให้จบ เดี๋ยวน้องๆเพื่อนๆจะทำไม่เป็นนะครับเพราะกว่าผมจะเข้าใจเนี่ยผมก็ใช้เวลาศึกษามันอยู่เหมือนกันเนาะตอนนี้ผมขอรหัสที่แอดมินมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าสู่ระบบไปนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ด้านในนะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมนูหลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่แค่สามเมนูนะครับคือมีคำว่าหน้าหลักแล้วก็บันทึกรายการนะครับแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะครับผม ก็นะครับ ต้องแจ้งก่อนเพื่อนๆดูที่เมนูด้านบนตรงนี้ ทำไมถึงมีคำว่าหยุดทำไมถึงมีคำว่าหยุดต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเว็บนี้เขาอ้างอิงจากตลาดหุ้น นะครับที่หยุดเนี่ยที่หยุดเนี่ยอันแรกตรงนี้ อันแรกที่หยุดเนี่ยที่ผมขีดเนี่ยอันเนี้ยที่หยุดเนี่ยเป็นตลาดทองคำวันเสาร์อาทิตย์เขาไม่เปิดนะครับผมและอีกอันนึงเนี่ยเป็นตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะครับผมเงินหยวนเงินดอลลาร์อย่างนี้นะครับผมเขาหยุดนะครับวันเสาร์อาทิตย์เขาไม่เปิดทำการนะครับเราจะสามารถเล่นพอดีว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ไงทุกคนผมก็เลยสอนให้ทุกคนเล่น Bitcoin นะครับผม เป็นตลาด Bitcoin อ้างอิงจากตลาดจริงนะครับผมแต่เอ้าแล้วมันจะทำเงินได้ยังไงครับพี่อ่ะทุกคนมาตรงนี้บัญชีทดลองเนี่ย เขาจะมีเงินให้เราเลย เขาจะมีเงินให้เราทุกคนจะได้เท่ากันคือ ห้าร้อยหกสิบห้าจุดศูนย์สอง ดอลลาร์นะครับอ้างอิงเป็นเงินดอลลาร์เลยนะครับบัญชีทดลองเขาให้เราทดลองบัญชีทดลองนี้สามารถถอนเงินได้จริงนะครับ โดยการเล่นแบบนี้นะครับผมดูผมนิดนึงนะตอนแรกผมก็งงมันอยู่เหมือนกันว่ามันเล่นยังไงว่าอะไรเงี้ยแต่โอเคตอนนี้ผมพอจะเข้าใจแล้ว ทุกคนสมัครใหม่มาที่คำว่าหน้าหลักได้เลยครับผมแนะนำให้ดูคลิปให้จบนะครับใครที่ดูคลิปไม่จบเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ย คุณต้องย้อนกลับมาดูเองอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเข้าใจยากอยู่เหมือนกันโอเคนะครับตลาด Bitcoin ตอนนี้เปิด ให้เลือกเข้าไปที่ตลาด Bitcoin คุณจะเลือกจิ้มตรงนี้หรือจะจิ้มที่ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมจิ้มที่ด้านล่างอ่ะ พอเพื่อนๆเข้ามาเจอหน้านี้นะครับผมเข้ามาเจอหน้านี้นะดูผมให้ดีนะคุณนะมันจะมีคำสั่งซื้ออยู่ตรงนี้นี่จำนวนคำสั่งซื้ออยู่นี้คุณเพื่อนๆจะซื้อขึ้นหรือว่าซื้อลงก็ได้นะครับผมให้เราเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับผมจะเลือกเป็นซื้อขึ้นนะครับทุกคนผมจะเลือกเป็นซื้อขึ้นปุ๊บอ่ะพอมาสู่หน้านี้แล้วทุกคนไม่ต้องไปสนใจไอ้ช่องนี้เขาไม่ให้เราเล่นเล่นยังไงก็กดไม่ได้กดยังไงก็กดไม่ได้นะครับไม่ไม่แนะนำให้เล่นตรงนี้นะครับให้มาเล่นตรงนี้มันจะมีคำว่าระดับประกันภัยนะครับระดับประกันภัยนะครับทุกคนระดับประกันภัยเนื่องจากว่าบัญชีทดลองเนี่ยมันมีเงินอยู่ห้าร้อยหกสิบห้าดอลลาร์นะครับจริงๆแล้วเขาให้เราเล่นตามระดับนั่นแหละแต่เนื่องจากว่าเงินที่เรามีมันมากกว่าระดับหนึ่งมันมากกว่าระดับสองแต่ว่าเงินที่เรามีเนี่ยเราสามารถเล่นระดับสามได้นะครับก็เพื่อนจิ้มที่เลขสามเห็นไหมอ่าจิ้มที่ระดับสามแบบนี้นะครับผมพอจิ้มที่ระดับสามนะครับเพื่อนๆจะเห็นคำว่าตรงนี้ช่องนี้นะครับจำนวนเงินลงทุนประกันนะครับคือเอาง่ายๆนะครับเขาให้เราเล่นตรงจุดนี้นะครับทุกคนต้องเล่นเป็น step ถ้าเราไม่เล่นตาม step นะครับมันจะระบบมันจะมั่วทุกคนต้องเริ่มซื้อที่ ศูนย์จุดเก้า ถ้านะครับถ้า ศูนย์จุดเก้า ที่เราซื้อไปมันไม่ถูกค่อยเลื่อนระดับเป็นนะครับค่อยเลื่อนระดับเป็น สามจุดหนึ่งห้า ถ้า สามจุดหนึ่งห้า เรายังเสียอีกนะครับผมให้เล่นเป็น เก้า ถ้า เก้า นะครับถ้า เก้า ยังเสียอีกให้เล่นเป็น ยี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ถ้า ยี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ยังเสียอีกให้เล่นเป็น ห้าสิบหกจุดสองห้า ถ้า ห้าสิบหกจุดสองห้า เสียอีกให้แทงเป็น หนึ่งสามเจ็ดจุดเจ็ด ถ้า หนึ่งสามเจ็ดจุดเจ็ด ยังเสียอีกให้แทง สาม สามห้าจุดสองห้า นะครับถ้า สามสามห้าจุดสองห้า ยังเสียอีกทำยังไงนะครับมาที่หน้าหลัก มาที่หน้าหลักเมื่อกี้เราเล่นซื้อประกันมาที่แจ้งประกันภัยแจ้งประกันภัยคุณต้องเล่นเสียหกเกมเท่านั้นต้องเล่นเสียหกเกมเท่านั้นถ้าเล่นตานี้ถูกตานี้ผิดตานี้ถูกตานี้ผิดแจ้งไม่ได้นะครับทุกคนแจ้งไม่ได้คุณต้องเล่นเสียหกเกมเท่านั้นนะครับคุณถึงจะมาแจ้งประกันภัยได้นะครับผมโอเคหลังจากแจ้งประกันภัยเสร็จแล้วให้ออกจากระบบแล้วกลับเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งประมาณสักหนึ่งนาทีค่อยกลับเข้ามาใหม่นึกออกไหมครับในกรณีที่คนเล่นแพ้ติดต่อกันห้ารอบหกรอบอ่ะแล้วถ้าเกิดพี่ผมเล่นไม่แพ้เลยล่ะเล่นไม่แพ้เลยก็ยิ่งดีสิครับวันหนึ่งนะครับหนึ่งวันนะครับเราสามารถเล่นได้สิบเอ็ดรอบนะครับทุกคนหนึ่งวันเล่นได้สิบเอ็ดรอบเดี๋ยวผมไปทำให้ทุกคนดูนะครับผมอ่ะโอเคก็จิ้มไปที่เดิมครับผมที่ผมบอกนะครับ Bitcoin เปิดวัน เสาร์อาทิตย์ เปิดทุกวันจันทร์ถึงจันทร์ถึงวันอาทิตย์อ่ะมันเปิดทุกวันนะครับแต่ Bitcoin เนี่ยจะให้เล่นระบบประกันได้แค่วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับทุกคนจะให้เล่นระบบประกันได้แค่วันเสาร์กับวันอาทิตย์เราก็เลยต้องมาเล่น Bitcoin วันเสาร์กับวันอาทิตย์อ้าวพี่อ่า Bitcoin เล่นวันเสาร์กับวันอาทิตย์แล้วไอ้วันธรรมดาล่ะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราเล่นอะไรเราเล่นตลาดทองครับผมตลาดทองอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้นิดนึงนี่ครับเพื่อนๆที่ผมบอกไปเห็นไหมที่มันบอกหยุดอะวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ Bitcoin จะไม่มีระบบประกันภัยเหมือนที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้นี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ให้เรามาเล่นไอ้ตัวนี้อ่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ให้เรามาเล่นไอ้ตัวนี้นะครับส่วนไอ้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยอ่าเล่นไม่ได้นะครับผมเราเล่นได้แค่อ่าตัวนี้ตลาดทองนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้ววันอ่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ยผมกำลังจะเล่นอยู่เนี่ยเสาร์วันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยเรามาเล่นไอ้ตัว Bitcoin กันโอเคนะครับไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูนะครับผมไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูอ่ะอาจจะงงๆนิดนึงนะครับแต่ถ้ากัดทำเป็นแล้วอ่ะมันจะง่ายเลยนะทุกคนโอเคมาที่หน้านี้นะครับก็มาเลือกที่จะซื้อหุ้นขึ้นหรือว่าซื้อหุ้นลงนะครับผมผมเลือกเป็นหุ้นขึ้นผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าเมนูด้านบนตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันไม่ต้องไปสนใจเราดูตรงนี้ระดับประกันภัยนะครับผมเงินเราบัญชีทดลองมีอยู่ห้าร้อยกว่าดอลนะครับผมเราจำเป็นต้องเลือกระดับสามนะครับผมจิ้มไปที่ระดับสามพอจิ้มไปที่ระดับสาม step ที่เราต้องเริ่มเล่นเลยคือตรงนี้ ศูนย์จุดเก้า ไต่ไปทีละ step กดคำสั่งซื้อรอสามสิบวินาทีหนึ่งรอบใช้เวลาหนึ่งนาทีหนึ่งรอบใช้เวลาหนึ่งนาทีวันหนึ่งปั่นได้สิบเอ็ดบินเพื่อนๆดูตรงนี้อาจจะเสียเวลาในการดูคลิปนิดนึงแต่ถ้าทุกคนดูจบทุกคนจะเข้าใจเขาเปิดให้เราทดลองเล่นฟรีแล้วไอ้เงินที่ได้ฟรีเนี่ยสามารถถอนเป็นเงินจริงได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับเล่นตรงนี้สอนเล่นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะสอนถอนเงินอ่าทุกคนนะครับไม่ต้องไม่ต้องงงนะครับเอาโอเคนี่รออีกหนึ่ง step ไม่ต้องทำอะไรมานะครับถ้าเราเสียถ้าเราเสียอย่าลืมนะครับถ้าเล่นเสียรอบนี้ลำคำสั่งซื้อเนี่ยคำสั่งซื้อเนี่ยเสียก็ให้กดเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆอ่าอันนี้มันเป็น ศูนย์จุดเก้า นะครับเพื่อนๆก็กดเพิ่มไปอีกเรื่อยๆถ้ามันเสียนะแต่ถ้าไม่เสียทุกครั้งที่เล่นได้ต้องมาเริ่มที่ ศูนย์จุดเก้า ตลอดอ่าทุกครั้งที่เล่นได้ต้องมาเริ่มที่ ศูนย์จุดเก้า เท่านั้นคุณจะไปเริ่มพี่ผมอยากแทงเยอะๆเลยไม่ได้นะครับไม่ได้ทุกครั้งที่คุณแอบอย่างนี้คือผมเล่นได้ชนะผมก็กดดำเนินการครั้งต่อไปผมถามว่าเมื่อกี้ผมได้ผมมาเล่นไอ้ สามจุดหนึ่งห้า ได้ไหมเดี๋ยวผมจิ้มให้ดู ไม่ได้เห็นไหมครับไม่ได้ถ้าเวลาคุณแทงถูกคุณต้องมาเริ่มที่ ศูนย์จุดเก้า ใหม่ แต่ถ้าคุณเสียคุณเพิ่มระดับ step ไปเรื่อยๆอ่าถ้าสมมุติเมื่อกี้ผมเสีย ศูนย์จุดเก้า ผมก็แทงนี้ไปเรื่อยอันนี้เสียอีกก็แทงเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยจนสุดหกครั้งแต่เมื่อกี้ผมได้ผมก็เล่นต่อนี่เห็นไหมครับผมก็รออีกหนึ่งนาทีง่ายไหมครับทุกคนก็ตอนแรกนี้ผมใช้เวลางงกับมันอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง กว่าจะเข้าใจ โอ้โหมันเล่นอย่างนี้นี่เองนะครับกก็ใครสนใจจะเล่นนะครับผมมี ไลน์ แอดมินไว้ข้างๆตรงนี้นะครับก็ลอง add ไปขอรหัสเขานะครับผม add ไปขอรหัสเขานะครับผมว่าพี่ครับขอรหัสทดลองขอรหัสทดลองขอรหัสทดลองนะครับเดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์มาให้คุณแล้วก็เบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านเพื่อที่จะเข้าระบบเหมือนที่ผมเล่นอยู่นี่นะครับ แล้วนะครับเขาจะจ่ายเงินให้คุณนะครับเป็นยอดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าคอมมิชชั่น ถ้าน้องๆทำครบแล้วแบบนี้เหมือนว่าแต่ผมยังทำไม่ครบนะครับผมยังเล่นไม่ครบเดี๋ยวผมจะสอนถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะสอนถอนเงินอ่ะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ผมขอปั่นบินนะครับผมขอปั่นบินนะครับเดี๋ยวผมขออ่าข้าม step ตรงนี้ไปจนถึงตอนที่ผมปั่นบินครบก็แล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูตอนที่ผมปั่นบินครบก็แล้วกันนะครับอ่ะอันนี้ผมเสียเห็นไหมถ้าเสียถ้าเสียทำยังไงอ่ะ step ต่อไปเลยครับเมื่อกี้ผมเสียนะอ่ะปุ๊บเริ่มที่สามดอลลาร์เห็นไหมครับถ้าเราเสียเราจะกดเพิ่ม step ได้แต่ถ้าเราได้คุณจะไม่สามารถเพิ่ม step ได้อ่า เล่นฟรีเอาง่ายๆนะครับผมบอกได้เลยว่าต่ำสุดนะเขาการันตีได้เลยว่าคุณจะได้รับประมาณสามสิบจนถึงหนึ่งร้อยบาทต่อคนอยู่ที่ว่าคุณเล่นเนี่ย ได้เยอะแค่ไหน อ่านี่คือฟรีนะครับไม่ต้องลงทุน แต่คนละครั้งเท่านั้นนะคนละครั้งเท่านั้นนะครับหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมผมไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้จะหมดเมื่อไหร่นะครับใครที่มาดูคลิปทีหลังแล้วบอกอ้าวแล้วบอกไหนบอกแจกฟรีแจกรหัสเล่นฟรีณตอนที่ผมยัง สอนอยู่นี้วันนี้นะครับเขายังเปิดให้เล่นอยู่ผมถึงบอกว่าให้เร็วนะครับว่าถ้ารหัสทดลองมันเต็มผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้อีกหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำให้เพื่อนดูตรงนี้จบแล้วเดี๋ยวผมจะข้ามไปถึงตอน step ที่ผมถอนเงินเลยนะครับตอนนี้ผมขออนุญาต หยุดคลิปไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปปั่นเห็นไหมผมเสียอีกแล้วนะครับถ้าเสียปุ๊บเพิ่ม step เลยครับไปที่เก้าไปที่เก้านะไปที่เก้าปุ๊บเห็นไหมคืออย่างนี้เองแค่นี้เองถ้าเสียก็เพิ่ม step ไปเรื่อยๆเพิ่ม step ไปเรื่อยๆแค่นี้เองเนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูตอนที่ผมสอนถอนเงินเลยก็แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้เอ้ยสำหรับช่วงนี้ก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวตอนที่ผมถอนเงินได้แล้วเงินเข้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนนะครับผมในการ อ่ะถอนเงินนะครับผมจากบัญชีทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับว่าผมนะครับก็คือไปปั่นครบแล้วเนี่ยผมให้ทุกคนดูอ่ะเดี๋ยวผมจะกดคำว่า Bitcoin ให้ดูนะครับ กดเข้าไปที่ Bitcoin ครับผม อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะลองปั่นให้ดูว่าผมปั่นได้ไหมนะครับ อ่ะซื้อได้เฉพาะประกันภัยนะลืมนะครับ จิ้มเข้าที่ประกันภัยนะครับ กดที่เริ่มต้น ศูนย์จุดเก้า นะครับผมกดเข้าไป เห็นไหมครับเขาบอกว่าจำนวนประกันภัยในปัจจุบันถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้ว ก็คือวันนี้ผมปั่นไม่ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้รับเงินกี่บาทนี่เห็นไหมครับทุกคนวันนี้นะครับรายได้สะสมของผมวันนี้คือ แปดจุดสี่เจ็ด คือไม่ใช่ได้ทั้งหมดนะทุกคนเราเหมือนเขาจ้างเรากดบิลให้อ่ะเขาจ้างผมกดบิลให้ผมอ่ะก็คือเขาจะให้ค่าจ้างผมแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดนี้นะครับผมทำได้แค่นี้น้องๆบางคนอาจจะทำได้เยอะกว่าผมนะแต่เนื่องจากว่าผมทายผิดค่อนข้างจะเยอะไงผมเลยได้แค่ แปดจุดสี่เจ็ด แปดจุดสี่เจ็ด นะครับเอาไปคูณกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดจุดสี่เจ็ด นะครับคูณ สิบห้า นะครับแล้วก็กดคำว่าเปอร์เซ็นต์มันเป็นเงินคิดเป็นเงินออกมาแล้วครับมันได้อ่า หนึ่งจุดสองเจ็ด หนึ่งจุดสองสองเจ็ด เนี่ยคือมันเป็นเงินดอลลาร์นะครับผม หนึ่งจุดสองเจ็ด แล้วก็เอาไปคูณ สามสิบ บาทผมจะได้รับเงินอยู่ที่ สามสิบแปด บาทนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการขอรับเงินทำยังไงก็คือเราแคปหน้าจอตรงนี้ไป แคปหน้าจอตรงนี้ไปนะครับให้แอดมิน แคปหน้าจอตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็มาที่ อ่ะแคปหน้าจอเสร็จแล้วนะครับก็มาที่ อ่าไลน์ไลน์คนที่เราไปขอเครดิตเขาอ่ะขอบัญชีเครดิตเขานะครับผมก็จะบอกว่าแจ้งถอนครับ อ่าแบบนี้แจ้งถอนครับแล้วก็ ใส่ภาพไปที่เราแคปหน้าจอให้เขา อ่าทีนี้ก็รอเขามาอ่านนะครับผม แล้วก็ใส่ อ่า หมายเลขบัญชี นะครับหมายเลขบัญชีสมุดบัญชีที่เราจะให้เขาโอนเงินให้บัญชีของธนาคารไทยน่าจะได้แทบทุกธนาคารนะครับทุกคนก็อันนี้เดี๋ยวผมจะ ใส่ชื่อผมไปนะครับตรงส่วนนี้ผมขอปิดไว้นะครับ อ่าแล้วก็ไทยพาณิชย์ อ่า โอเคแค่นี้เองนะครับเราก็ส่งไปให้เขานะครับทีนี้ก็รอเขาอ่านเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าเขาอ่านเสร็จแล้วเขาโอนมาให้นะครับเดี๋ยวผมเอาบิลขึ้นให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้นะทุกคนนะมันตอนนี้เป็นบัญชีเป็นเว็บที่เปิดให้ทดลองเล่นฟรีนะครับอยากให้ทุกคนมาทดลองเล่นฟรีกันนะครับเพราะว่ามันสามารถหาเงินได้จริงนะครับผมมันสามารถถอนเงินได้แต่ ถึงมันจะไม่ใช่เงินเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ต้องลงทุนเนาะทุกคนเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจจะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง LINE ไอ ดี ของแอดมินไว้นะครับ ลองไปคุยกับเขาเองไม่มีลิงก์ให้สมัครนะทุกคนนะ ไม่มีลิงก์ให้สมัครตอนนี้เขาเปิดบัญชีให้ทดลองเท่านั้นเนาะก็ถ้าเกิดใครสนใจจะสมัครก็ไปคุยกับแอดมินเองเนาะก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วชอบถูกใจ ฝากกดติดตามกด subscribe เนาะก็จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปสำหรับวันนี้ผมช่อง Lucky Game ก็ต้องขอตัวลานะครับผมสวัสดีครับ